นั่นไงจบข่าวครับผมโอ้ย พอเดาได้ว่ะ เฮ้ย จับดูรู้อ่ะเอาดิโห แม่งกลมดิกเลยอ่ะเอาจริงฝันสลายละ
แรงกว่านี้หน่อย
ตามสัญญาครับวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องสุ่มหรือว่า blind box ของเล่นนะครับอันนี้จากหนังเรื่องคนเล็กหมัดเทวดาหรือว่า Kung Fu Hustle แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่ากังฟูปาร์ตี้นะครับอันนี้ก็ได้มาจากแอปช้อปปิ้งแอปหนึ่งนะสำหรับเรื่องคนเล็กหมัดเทวดาเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีเป็นหนังฮ่องกงในช่วงแบบยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน ที่หนังฮ่องกงรุ่งเรืองประมาณนั้นแล้วก็มีโจซิงฉือเป็นพระเอกของเรื่องนะครับเรื่องราวของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในเซี่ยงไฮ้ยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ เรื่องราวระหว่างแก๊งขวานซิ่งกับชาวตอกเล้าหมูนะครับที่มีการต่อสู้กันนะครับซึ่งแก๊งขวานซิ่งเนี่ยก็เป็นแก๊งอันธพาลครองเมืองนะแล้วก็อยากจะมายึดสถานที่แห่งนี้แต่ว่ามันก็ยึดไม่ได้ง่ายๆเพราะว่าตอกเล้าหมูเนี่ยมีจอมยุทธซ่อนอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมายซึ่งก็คือตัวละครในกล่องนี้นั่นเองเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ที่แน่ๆเลยมี secret ถึงสามตัวด้วยต้องมาลุ้นว่าเราจะได้ตัว secret หรือตัวซ้ำ ไปเลยครับ ตัวแรกครับจะได้อะไรเราจะไม่ดูการ์ด เพราะการ์ดมันวางอยู่ข้างๆตรงนี้เราต้องซ่อนการ์ดไว้ไม่ให้ตัวเองเห็น แอบติดกล่องด้วย เนี่ยครับถุงมันก็จะเป็นประมาณนี้เป็นถุงฟอยล์แล้วก็ เขียนเขียนอะไรช่างมันเถอะ มันสำคัญที่ตรงนี้ครับ เรามาดูกันครับเห็นไหมเห็นนะ แกะแล้วเว้ย ให้ดูก่อนเลยอะตัวอะไรวะ secret ป่ะ ไม่ใช่ว่ะ มันคือตัวนี้ว่ะ อ่ะเดี๋ยวเราตั้งให้ดู นี่ให้ดูการ์ดให้ดูการ์ด มันคือเพื่อนของอาซิง ที่อยู่ในแก๊ง ขวานซิ่งอยู่พักหนึ่ง ก็คือเพื่อนพระเอก นี่คือกล่องที่หนึ่งนี่การ์ดมัน ต่อที่กล่องที่สองเราจะมาเรียงตรงนี้แล้วกันนะ ยังไง หัวโตเหมือนกันเลยซ้ำเปล่าวะ เฮ้ยอันนี้ก็ยังเป็นตัวธรรมดาครับอันนี้ก็คือพระเอกของเรื่องก็คืออาซิงนั่นเอง อาซิงตอนที่ ยังไม่เก่งยังไม่ได้แปลงร่าง
มันเห่าแล้วเห็นไหมมันเห่าอย่างเดียวไม่กัดหรอก ไม่กัดนะน้อง อืม
ให้ดูนี่เป็นไง อ่ะวางนี้ก่อน มาพักตรงนี้ก่อน ตัวเอกของเรื่องสองตัวมาพร้อมกัน เป็นคู่หูกันและ กล่องที่สามครับเล็งหามุมก่อนอยู่ตรงไหนวะ ไปนะ นั่นก็คือไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ด โอ้ย พอเดาได้ว่ะ ตัวนี้พอเดาได้ ผมว่าตัวนี้คือ ไอเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวขอดูโพยก่อนมันชื่ออะไรวะ เทพเมคาอัคคียังไม่ใช่ ถ้า secret เนี่ยมันจะมีอาซิงร่างสองก็คือตอนที่แบบเป็น สำเร็จวิชาแล้วแล้วก็มี เด็กแนว นั่งอึ นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจสี่ตอนปล่อยพลัง แต่ตัวนี้ผมว่าเป็นเทพเมคาอัคคีเว้ย ที่เป็นตัวคางคกอะ จับดูรู้อะเอาดิ ผมว่าใช่เว้ย นี่ไงเป๊ะเลย เทพเมคาอัคคี ตัวร้ายในเรื่อง ให้ดูการ์ดให้ดูการ์ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อนี้ให้ก่อน ต่ออันนี้ให้ดู อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่
สุดยอดนักฆ่าแห่งยุทธจักรเทพเมฆาอาคีมาดดีเหลือแดะใส่รองเท้าแตะแต่ไม่มีแครอทมาฝาก
ตัวที่สี่ขออย่าซ้ำเป็นพอ ถ้าได้ secret ขึ้นมาพีทเลยนะนี่คือกล่องสุ่มกล่องแรกที่เคยเปิดเลยนะเว้ย โห โหแม่งกลมดิกเลยอ่ะเอาจริงกลมดิกเลยอ่ะมันคือตัวเดิมแน่ๆเลยอ่ะเอาจริง นั่นไงจบข่าวครับผมฝันสลายละ
แรงกว่านี้หน่อย
ไม่เป็นไรไปต่อครับไปต่อไปต่อกันที่ตัวนี้ ตัวนี้ไม่น่าซ้ำเว้ย ไอจืดไอจืดมาแล้ว ไอจืดเด็กแนว มีฟองน้ำแปะอยู่เลยรอดไม่อนาจารดูข้างหลังมัน นี่จืดวางได้
น้ำดันหดมันทรยศกู เจสี่น้ำหด อดล้างตูด
มาครับและตัวต่อไปครับตัวนี้ เฮ้ยจับจับดูไม่ซ้ำเว้ย นี่ หัวหน้าแก๊งขวานซิ่งครับตัวนี้มีชื่อว่าพี่แซม พี่แซมหัวหน้าแก๊งขวานซิ่งอ่ะเดี๋ยวไปต่อพี่แซมให้ดู ผิดด้านละมั้ง มาละพี่แซมครับ อันนี้เป็นการ์ดของพี่แซมครับ พี่แซมขวานซิ่ง
หักหักหัก
ไปต่อกันที่กล่องริม ไม่ดูการ์ดเหมือนเดิมโอ้โห โอ้โหกลมมาเลยอ่ะ บอกบอกหรือว่าซ้ำสามนี่บอกมาเลยกลมมาเลย ใช่ไหมครับทุกคน ใช่ไหมครับ เจสี่เว้ย เจสี่เจ้าของหอแห่งตอกล้าวหมู
หมั่นไส้นัก ยืนเป็นดัชชี่บอยอยู่ได้
ไปต่อไป เราค่อยๆไปต่อกันไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเปิดไปเจ็ดกล่องใช่ป่ะ ตอนนี้มันต้องมีทั้งหมดเก้าตัวละครถ้าไม่รวม secret ไม่ซ้ำแน่นอนผมบอกเลยแล้วไปอย่างรวดเร็ว ไปอย่างรวดเร็ว ไปอย่างรวดเร็ว อ่าอันนี้ อันนี้คือ เอ่อเจ้าของร้านตัดเสื้อ คนที่มีจอมยุทธนี่ก็คือหนึ่งในตัวละครที่อยู่ในตอกเล้าหมูเหมือนกัน ตัวละครต่อมานั้นก็คือ แพง เจ๊เจินฟันจอบหรือว่าน้องเจินฟันจอบนั่นเองตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่อยู่ใน ตอกเล้าหมูเหมือนกัน
ช่วยแก้แบบให้หน่อยสิ อยากเบ้าหน้าเบ้าหลังให้เห็นโมะเลยที่ไหนอะ
เออ เออชู
โอ๊ยโจะโอ๊ย
จะโอ๊ยตายแล้วน้องเจิญมาหอมพี่แหลมทำไมอ่ะ
โอ๊ยตายคนผีทะเลแอบตาอ่าวเขานายเป็นนี้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวน้องเจิญน้องเจิญน้องเจิญจ๋าอย่าเพิ่งไปน้องเจิญแหมแล้วเล่นหน่อยก็ไม่ได้น้องเจิญอย่าเพิ่งไป
ป่ะ ถ้าตอนนี้เนี่ยนะมันเหลืออีกสามกล่องใช่ป่ะ ถ้าซวยจัดๆอ่ะคือต้องซ้ำอีกสองตัว ซวยจัดๆเลยนะคือซ้ำอีกสองตัว เพราะว่ามันจะมีตัวละครที่เรายังไม่ได้อีกตัวหนึ่ง อยากได้จืดเด็กแนวตัว secret มากเลยเอาจริง และซ้ำอะไรไม่ซ้ำซ้ำเทพเมคาอัคคี โคตรปวดใจเลย อ้าวเฮียแหลมมาเฮียแหลม เฮียแหลมแฟนเจสี่นะจ๊ะคนนี้ก็เป็นหนึ่งในยอดฝีมือ นี่เฮียแหลม เฮียแหลมแฮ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 ม ถ้าตอนนี้อีกสองกล่องที่เหลือคือซ้ำก็คือแบบ เออก็ซวยอะ ไปอย่างรวดเร็ว เอาจริงๆบ้างส่วนมากอะมันจะมันจะซ้ำเว้ย <laughs> เจ้าของร้านตัดเสื้อใหม่แล้วครับแต่ตัวละครทุกตัวในนี้คือเก่งหมดเลยนะแล้วก็มีบทหมดเลยนะผมว่าดี เดี๋ยวต้องลองแก้ดูอะซ้ำอะ ซ้ำๆอะ กล่องสุดท้ายไม่อยากจะคิดอะไรแล้วอะคือถ้ามันซ้ำมันก็ต้องซ้ำหมดแล้วอะ เพราะตัวละครตัวธรรมดาเราได้มาหมดแล้ว แต่ถ้าซ้ำก็ขอให้ซ้ำตัวดีๆตัวที่อยากได้หน่อยถ้าซ้ำเนี่ยนะผมอยากได้ไอ้จืด ไม่ก็เจสี่ ไอ้จืดกับเจสี่มาถ้าจะซ้ำไอ้จืดกับเจสี่มา เจเจิน เจเจินหรือน้องเจินฟันจอบอีกแล้วโอ้โหจบข่าวจบข่าวจบข่าว โอ้โหและไอ้กล่องนี้หายากด้วยนะเนี่ยกว่าจะไปหาเจอได้ว่าเฮ้ยร้านไหนมีขายโหโคตรหายากเลยอะแล้วแบบ ซ้ำอ่ะอยากรู้ว่ามีใครได้ secret บ้างอ่ะดูดิ ซ้ำมาซ้ำมาซ้ำมาอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าแต่ละตัวละครมันสวยแค่ไหนเป็นยังไงกันบ้างครับผม แล้วถ้าใครที่เปิดกล่องนี้เหมือนกัน แล้วก็มี Secret นะครับ หรือว่าได้ตัวที่ อยากจะมาแลกกัน หรือบางทีใครที่แบบอยากจะได้อะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์ลองส่งอะไรเข้ามาดูแล้วกันนะครับ เผื่อว่าไอตัวซ้ำๆเนี่ยเราจะแบบเออกระจายกระจายไปให้นะถ้ามีโอกาส โอเค แล้วครั้งหน้าครับ ถ้าสมมติว่าเราจะเปิดกล่องสุ่มอะไรอีก หรือว่าเราจะไปทำอะไรกันอีกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว